พร้อมแล้ว
โอเคค่ะ เราแจกใบที่2นะคะ เราตอนนี้เรายังกำลังอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลวาปีปทุมค่ะ เอ๊ะจะมีผู้โชคดีไหมเนาะวันนี้ตอนเช้าๆจะมีคนทำงานเข้ามาที่โรงพยาบาลนี้ไหมเนาะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ้าว มาแล้ว จอดหน่อยค่ะ เชิญค่ะ จอดที่ขอบทางก่อนนะคะดับเครื่องก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อบัณฑิตชัยเจริญครับ
เบอร์โทรศัพท์อะไรคะ
0821430942
โอ้เป็นที่ทำงานอยู่ที่
อยู่โรงพยาบาลครับ
อยู่โรงพยาบาลวาปีปทุมนะคะ
ครับผม ครับ
ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วทำไมต้องสวมหมวกคะดียังไง
มันหนึ่งมันช่วย save ชีวิตนะครับจากปกติที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยใส่หมวกกันน็อกนะครับ แต่ว่าเมื่อปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลมาหลายปีแล้ว ก็ ประสบเจอกับผู้บาดเจ็บ ที่เกิดอุบัติเหตุด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ส่วนมากจะไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลก็มี แล้วก็เสียชีวิตที่เกิดเหตุก็มีครับ ก็เลยแต่นั้นมาก็เลยเห็นพอเห็นแล้วก็เลยรู้สึก กลัวรู้สึกว่าเราต้องใส่อ่ะ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับ
โอเคแล้วถ้าไม่ใช่ทำงานแล้วอยู่ที่บ้านเราใกล้ๆไกลๆยังไงเราใส่ไหมคะ
ยังไงก็ต้องใส่ครับเพราะว่าหลังจากเลิกงานมาก็ต้องใส่กลับบ้านแล้วก็ก่อนมาทำงานก็ต้องใส่มาทำงานเหมือนกันครับ
ค่ะ โอ้สรุปว่าหมวกเนี่ยใช้มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
หมวกนี่ประมาณ5 ปีแล้วครับ
โอ้โห5 ปี
ครับผม
วันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีท่านหนึ่งนะคะ ที่เราได้เจอว่าเขาใช้หมวกมา5 ปีค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราเจอผู้โชคดีแล้วนะคะมอบให้เลยค่ะหมวกหนึ่งใบค่ะให้ใส่ทุกวันนะคะเหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ